สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสเต็ปไก่ตัวผู้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่พี่ทอครับ Power of Thor นะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมาเล่นตามเพื่อนนะ สิบแปด หมุน พอดีเห็นมีเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม Golden Time นะครับ เขาไปเอาพี่ทอ สิบแปด หมุนมา พอแตกมาปุ๊บเขาก็แจ้งข่าวบอกในกลุ่มนะครับ แล้วก็มีเพื่อนตามไปเอา สิบแปด หมุนได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมเล่นพี่ทอ สิบแปด หมุนกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุยกัน ก่อนลุยยังไงก็รบกวนเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผมโยกทุนเข้ามาบวกกับพี่ทอที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็ วางเอาไว้ว่าจะมาซื้อกันไม้ละ สี่ร้อย นะครับ อืม สิบแปด หมุนมันไม่ไปถึงตันนะ ผมว่าน่าจะมีโอกาสได้เล่นกันสักไม้นะเพื่อนนะ มาดูกันไม้แรกครับ แต่เอาจริงๆนี่กับพี่ทอนี่ผมไม่เคยเล่น สิบแปด หมุนเลยนะ อืม ตันอย่างเดียวเลยครับ ตันอย่างเดียวกับพี่ทอนี่ โอ้โห หลุมดำแม่ง เว้นว่างเป็นฟันปลาครับ มา มีเพื่อนบอกให้ผมถ้าหลุมดำลาย เอ้ย โอเค หลุมดำลายไม่สวยเนี่ยให้กดให้กด refresh ใช่ไหมให้กด เอฟ ห้า มันก็จะเปลี่ยนไอ้จุดดำให้มันแบบดูดีขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ผมลองทำแล้วนะครับ สุดท้ายก็ตกดำเหมือนเดิม มา อีกคลิกหนึ่งครับ สิบแปด หมุนเพื่อน ได้เล่นอยู่แล้วนะ เอ้ย เดิน โอเค สิบแปด หมุนครับ ไม้แรกไม่ตกดำได้เล่น เล่นก่อนเลยนะครับ วันนี้ไม่เอาตันครับเพื่อน มา สิบแปด หมุน โบ๊ะบะหรือเปล่าครับ ก็ขอให้ค้อนมาสักรอบนะครับ อืม สิบแปด หมุนจะได้เจอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ถ้าผมขึ้น โอ้ย ฟรีไนไม่ลง จะขาดไปหนึ่งอัน โอ้โห อย่างเหงาอย่าซึมครับเพื่อน เอ้ย ค้อนมา โอ้โห มาจังหวะตัวคูณสองแถวแรกเป็นตัวอักษรด้วยเพื่อน เอาไป สามสิบห้า บาทพอ เฮียเอ้ย อืม เค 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 ดอกนี้ เก้าสิบหก อืม เสียดายค้อนนะครับ ค้อนแม่งต้องหนักต้องหน่วง คือแบบ มึงให้ สามสิบห้า บาทไม่ได้ค้อน อือหือ ไม่ค่อยสดใสนะครับ สิบแปด หมุนของเรา เอาดูก่อนยังเหลือรอบหมุนอีกแปดครับ อืม พอกันนะ จะ ยี่สิบสอง หมุน จะ สิบแปด หมุนครับ <laughs> ว้าว สะบัดกันเหมือนเดิม โอ้โห เพื่อน อย่าบอกว่าขาดทุนนะ อืมมีเคทันหรือเปล่าครับ หมุนผู้หญิงช่องสามเก้าได้หมดออกเจทั้งนั้น อือหือขาดทุนว่ะเพื่อน โอ้สุดท้ายจ่ายแค่เคครับพี่เขียวพี่เขียวพี่เคล้ามาเร็วไม่มาครับ มาช่วยเซฟกูไปอีกสักร้อยก็ยังดีนะครับ จบสิบแปดหมุนแรก เออไม่แตกเหมือนเพื่อนในกลุ่มครับจ่ายกูมาร้อยเก้าเก้าเฮ้ยเอ้ยซื้อสี่ร้อยเอ้าซื้อกันต่อครับซื้อกันต่อสิบแปดหมุนนี่แหละครับ แถมสี่มาบวกสี่ ไม่บวกครับ เสี่ยงกันสองรอบ จัดไปดีวัยรุ่นอย่าไปหยองครับ อันนี้จังทุกขังเรียบร้อยครับเพื่อนไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีพื้นที่สีเขียวให้กูไปเกาะเลยเมื่อกี้ เหลือหกร้อยแล้วครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง ได้เล่นก็ขาดทุน เสี่ยงต่อตกดำไอ้เหี้ยแล้วเหลือหกร้อยทำไงครับออินมากเลยมา โอ้ย ท้อ ถ้านี่ไม่ให้กูเล่นนะ รอบหน้าเจอกูเดี๋ยวกูมาหมุนตันแน่เดี๋ยวมึง ไปเพื่อนครึ่ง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 แบบนี้ผมชอบนะครับ โอเคเนี่ยครับมันอยู่พื้นที่สีเขียวจะเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลงมันก็ตกสีเขียวครับเพื่อนอีกคลิกเดียวเพื่อน อย่าทำเสียวนะอย่าเรียบร้อยไอสัตว์เอ้ยจบข่าวแล้วเพื่อนวันนี้ ไอ้เหี้ย สิบแปดหมุนได้เล่นกันทีเดียวเองครับเพื่อนแล้วก็ เป็นการได้เล่นที่ขาดทุนด้วยนะครับที่เหลือก็ฟาดเรา ลงหลุมดำปิดฉากเรียบร้อยครับพี่ทอนะ ความโหดร้ายของเกมแนวเสี่ยงหลุมดำก็เป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนนะเออคาดการอะไรไม่ได้เลยครับบทจะตกดำไม่ได้เล่นแม้แต่รอบเดียวนะครับก็วันนี้ก็เช่นกันผมไปไม่รอดครับกับพี่ทอรอบนี้นะครับสิบแปดหมุนตามเพื่อน อย่างเมื่อคืนไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจได้ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าดีกว่าวันนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย